สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ NT Life in Italy นะคะ คุณอยู่กับมนุษย์สะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็มาพบกันในช่วงของ Q&A ค่ะ มนุษย์ได้รับคำถามมาจากน้องคนไทยท่านหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับคำถามที่ว่านะคะอยากมาเยี่ยมแฟนที่ประเทศอิตาลีนั้นต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะมารับฟังในหัวข้อนี้กันนะคะมนุษย์ก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะเกี่ยวกับการพาเที่ยวและถ่ายรูปของมนุษย์นิดหนึ่งก็แล้วกันเนาะพอดีว่ามนุษย์เนี่ยรับงานพาเที่ยวเวนิสนะคะแล้วก็สถานที่อื่นๆใกล้เคียงนะคะไม่ว่าจะเป็นเวโรนาหรืออะไรต่างๆ แล้วแต่ request ได้เลยนะคะแล้วก็รับถ่ายภาพด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่มี plan มาเที่ยว ที่ประเทศอิตาลีนะคะโดยเฉพาะเมืองเวนิสนะคะก็สามารถติดต่อแม่นุชได้นะคะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นในช่วงของเปลี่ยนฤดูนะคะจากฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะคะก็สภาพ ภูมิสภาพอากาศนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่กำลังสบายๆเลยแหละค่ะก็ไม่ร้อนมากแล้วก็ไม่หนาวมากนะก็เหมาะแก่การมาท่องเที่ยวด้วยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อาจจะเจอฝนบ้างอะไรบ้างนะคะก็แล้วแต่ละวันเลยนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆมี plan จะมาเที่ยวเวนิสก็เช็คนะคะสภาพอากาศแล้วก็น้ำขึ้นน้ำลงให้ดีนิดนึงก็แล้วกันเนาะจะได้เที่ยวแบบสบายๆนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวเนี่ยอีกหนึ่ง ฤดูเนี่ยก็ไม่ร้อนมากนะใส่เสื้อสบายๆนะคะอย่างมนุษย์ใส่ประมาณนี้นะคะแล้วก็พอเราออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะใส่แจ็คเก็ตบางๆคลุมอีกทีหนึ่งนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆมาเนี่ยก็ไม่ต้องแบก เสื้อผ้านะคะที่มีความหนามากมายนะคะก็บางๆพอแล้วนะคะสำหรับอุณหภูมิประมาณ 15-22 องศานะคะ โอเคค่ะก็มาเข้าเรื่องกันนิดนึงก็แล้วกันเนาะสำหรับหัวข้อวันนี้เนี่ยมนุษย์หยิบนะคะประเด็นหัวข้อนะคะเกี่ยวกับการมาเยี่ยมแฟนที่อิตาลีนั้นต้องทำอย่างไรกันบ้างก็เอาเป็นว่ามาติดตามได้กันในคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะมนุษย์ขออนุญาตถามนิดนึงนะมีใครนะคะที่กำลังคบกับแฟนอิตาลีบ้างยกมือขึ้นนะคะ <laughs> มนุษย์ก็ไม่เห็นนะ ก็นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่กำลังคบหาดูใจกับหนุ่มอิตาลีนะคะไม่ว่าจะด้วยทางใดๆก็ดีนะคะไม่ว่าจะทางออนไลน์ทางเจอตัวกันแล้วหรืออะไรต่างๆนะคะแล้วก็เพื่อนๆน้องๆคนไทยเนี่ยยังอยู่ที่เมืองไทยอยู่นะคะหรืออยู่ประเทศอื่นๆนะคะอยากที่จะเดินทางมาเยี่ยมแฟนที่ประเทศอิตาลีนั้นนะคะ มนุษย์ก็ขอแนะนำแบบนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เจอกันเลยนะคะก็ต้องขอให้ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะกับการที่เราจะมาเจอกับ แฟนนะคะขอเรียกว่าแฟนแล้วกันเนาะเพราะบางทีแบบเราคุยกันเราอาจจะไม่ได้แบบยังไม่ได้เจอตัวกันแต่คือคุณอาจจะตกลงเป็นแฟนกันแล้วว่าเฮ้ยฉันยินดีที่จะคบกับเธอแล้วก็อยากเจอเธออะไรประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับแม่นุชนะคะแม่นุชมองว่านะคะถ้าเกิดว่า เพื่อนๆเนี่ยคุยอยู่กับหนุ่มอิตาลีนะคะก็เอาเป็นว่าให้ make sure ก่อนก็แล้วกันเนาะว่าเขาจริงจังกับเรามากน้อยแค่ไหนนะคะการที่เราจะเดินทางมาที่ประเทศอิตาลีโดยที่เรายังไม่เจอกันนั้นก็เรียกได้ว่าสุ่มเสี่ยงนิดนึงนะคะสุ่มเสี่ยงในที่นี้หมายถึงอะไรนะคะคือเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเราไม่รู้ว่าพื้นฐานโดยแท้จริงของเขาเป็นคนแบบไหนเราไม่รู้background อะไรของเขาเลยนะคะเราเจอกันบางทีเราอาจจะเจอกันทางเน็ตหรือว่าเราแบบว่าเฮ้ยแบบว่าไม่รู้ ทิศทางแล้วก็ไม่รู้เลยว่าเขาคือใครนะคะคือ identify ตัวเองไม่ได้ว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้ที่เราคุยกันเนี่ยดีจริงไหมนู่นนี่ไหมแต่เราไปหาเขาโดยที่เขาไม่ได้มาหาเราเนี่ย มันโอเคหรือเปล่านะคะอันนี้แม่นุชขอพูดทีละประเด็นก็แล้วกันเนาะขอ เริ่มจากการที่ ทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้เจอกันมาก่อนนะคะยังไม่เคยดูตัวหรือว่ายังไม่เคยพบปะกันมาเลยเห็นแต่หน้า วิดีโอคอลนะคะอันนี้แม่นุชขอแนะนำนะคะให้ใจเย็นๆนิดนึงถ้าเกิดผู้ชายยินดีที่จะอยากคบกับเราหรืออยากรู้จักเราเขาต้องมาหาเราก่อนนะคะ การที่จะมาไปหาเราที่เมืองไทยเนี่ยมันง่ายมากๆเลยนะคะเขาอาจจะแบบเฮ้ยบอกว่าเนี่ยไม่มีเวลาเลยไม่มีวันหยุดเลยนู่นนี่นั่นนะคะถ้าคนเรามันอยากที่จะเจอมันต้องดิ้นรนหาความเวลานะคะไปเจอจนได้นะคะไม่ว่าจะอาทิตย์หนึ่งก็ดี10วันก็ดีอย่างน้อยได้ไปเจอตัวเป็นๆกันนะคะอันนี้บอกเลยว่า มันต้องหานะคะคือคนที่อยากจะสานต่อนะคะเขาต้องดิ้นรนขนขวายที่จะมาหาเรานะคะที่จะมาเจอเรานะคะดังนั้นเนี่ย แม่นุชแนะนำนะคะให้เพื่อนๆใจเย็นๆแล้วก็รอให้เขาไปหาที่เมืองไทยก่อนนะคะเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันระดับหนึ่งนะคะมันอาจจะไม่ได้แบบรู้อะไรมากหรอกเพราะว่าการเจอตัวเป็นๆกันมันแค่แบบ เจอกันปะหน้ากันแค่นั้นเองนะก็ยังไม่รู้ว่านิสัยใจคออะไรเป็นอย่างไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ดีกว่านะคะมันเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าเนี่ย คนคนนี้เขาจริงใจกับเราเขาสามารถที่จะเดินทางมาหาเราได้นะคะดังนั้นแม่นุชให้น้องๆเพื่อนๆนะคะใจเย็นๆนิดนึงสำหรับในส่วนนี้นะคะถ้ามาเจอกันแล้วรู้สึกว่ามันคลิกรู้สึก หรือรู้สึกว่ามันตรงปกนะคะก็โอเคคบต่อนะคะหรือว่าไม่คบต่อก็อยู่ที่ พิจารณาของเพื่อนๆแต่ละคนได้เลยนะว่าคนนี้โอเคไหมคนนั้นมาดูตัวแล้วแบบว่าไม่โอเคอะไรเงี้ย ก็ให้เพื่อนๆตัดสินใจ ได้เองอย่างน้อยเนี่ยเราได้เจอตัวกันแล้วนะคะแต่ว่าการที่ฝ่ายชายนะคะแบบว่าจะให้ฝ่ายหญิงมาหาที่นี่นะคะคือแบบว่า ตัวเองก็ไม่ดิ้นรนอะไรมากมายนะคะก็เอ้ยอยู่มาเดี๋ยวฉันจ่ายนู่นนี่เปนั่นนี่ให้อะไรอย่างเงี้ยคือในมุมมองของแม่นุชมองว่าทุกคนก็อยากมาต่างประเทศอยากมาเห็นต่างประเทศในที่ที่เราไม่เคยมาเห็นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เรามาโดยที่เราไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยโอเคกับเราหรือเปล่าเขาเป็นอะไรยังไงแบบไหนเขาจะดูแลเราดีไหมเขาจะแบบว่าช่วยเหลือเราไหมในระหว่างที่เรามา อยู่ที่นี่เรามาเจอเขาที่นี่นะคะดังนั้นเนี่ยใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆคุยกันนะคะแล้วก็ดูว่าเขาว่างเมื่อไหร่ที่จะมาหาเราได้นะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการทำเอกสารมาที่เนี่ย เราอาจจะได้รับวีซ่าแล้วก็มาที่ประเทศอิตาลีแต่สิ่งที่มันตามมาก็คือถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงปก เราไม่โอเคกับเขาหรือเขา take care เราไม่ดีนะคะเราแบบคือมันอยู่เนี่ยมันอยู่ไกลบ้านไกลเมืองแล้วนะคะมันการที่เราจะกลับเกาะหรืออะไรตรงนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดหนึ่งนะคะเพราะว่า อย่างน้อยเนี่ยการที่ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาในส่วนนี้เราแบบเฮ้ยไม่โอเคกับผู้ชายคนนี้หรือว่าดูจากการที่คบกันแล้วแบบเจอกันแล้วแบบว่าไม่โอเคแหละเราก็ไม่ต้องสานต่อนะคะเราก็แบบ จบบ้านใครบ้านมันนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามาที่นี่แล้วเนี่ยเฮ้ยอ่ะได้วีซ่ามา3เดือนแบบว่าอยู่เดือนแรกรู้สึกว่าไม่โอเคแล้วอยากกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณจะทำยังไงต่อนะคะคุณจะแบบ ไปตายเอาดาบหน้าต่อหรือยังไงแบบไหนนะคะแม่นุชมองว่าสิ่งตรงเนี้ยอยากให้ทุกคนได้คิดวางแผนด้วยนะคะไม่ได้ว่าแบบไปยึดติดกับผู้ชายคนนี้ว่าเฮ้ยเขาต้องดูแล take care เราดีเขาต้องอย่างงู้นอย่างนี้เขาใช่แล้วล่ะ คิด plan 2ไว้ด้วยว่าเฮ้ยสิ่งที่มันจะตามมาหรือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นว่าเขาแบบไม่ใช่หรือเขาแบบว่าหรือเราแบบไม่ work อะไม่โอเคอะจะทำยังไงต่อไปนะคะดังนั้นก่อนที่เราจะมาที่เนี่ยหนึ่งดูแผนของตัวเองด้วยว่า มาคบกันดูกันแล้วแบบว่ามันไม่ใช่เนี่ยคุณจะทำยังไงต่อไปนะคะเพราะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแม่นุชเคยเมื่อเร็วๆนี้มีเหตุมีแบบว่าน้องคนไทยที่มาที่นี่นะคะแล้วก็ มีปัญหาอยากจะกลับเมืองไทยนะคะไม่โอเคกับผู้ชายคนนี้แล้วอะไรประมาณนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยแม่นุชมองว่าคือแบบ คือต้องขอความช่วยเหลือจากคนไทยในอิตาลีนะคะอันนี้แม่นุชไม่ขออนุญาตเอ่ยนามนะคะว่า ใครอะไรแบบไหนเพราะแม่นุชก็ไม่รู้นะคะรู้แค่ว่ามีน้องคนนึงนะคะมาที่ประเทศอิตาลีมาหาแฟนนะคะแต่ว่าไม่โอเคนะคะสถานภาพ ไม่แน่ใจว่าการเป็นอยู่อะไรเป็นแบบไหนนะคะแต่คือทุกนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกอย่างมันไม่โอเคเขาอยากกลับเมืองไทยนะคะดังนั้นเนี่ยแม่นุชก็เลยอยากที่จะบอกทุกคนเนี่ยว่าการมาเที่ยวหรือมาเยี่ยมเยือนเนี่ยมันง่ายมากๆเลยนะคะผู้ชายนะคะส่งเอกสาร support ขอเป็นการเชิญอะไรประมาณนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไป ในเรื่องของการขอวีซ่าได้เลยนะคะ VFS อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละก็คือเพื่อนๆก็ดูนะคะว่าเราต้องใช้เอกสารอะไรบ้างเราต้องขอเอกสารอะไรจากผู้ชายบ้างนะคะคือตรงนี้ในการที่จะมาเจอกันหรือการที่เขาเชิญมาเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่ปัญหาสำคัญก็คือตัวผู้ชายคนที่เราจะมาเจอเขาเนี่ยเขาดีมากน้อยแค่ไหนนะคะก็ศึกษาตรงนี้ดีๆนะคะไปเจอกันที่เมืองไทยก่อนหลังจากนั้นเจอกันที่ไหนก็ได้ที่กรุงเทพที่ไหนที่มันสะดวกสบายนะคะ ตรงนั้นเราก็เรียนรู้ระดับหนึ่งนะคะอาจจะไม่ได้แบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันก็เป็นการแบบโชว์ให้เห็นเบื้องต้นแล้วว่าผู้ชายคนนี้เขาจริงใจนะเขาอยากที่จะมาเจอเรานะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเราต้องเป็นคนขวนขวาย ดิ้นรนที่จะอยากมาที่นี่นะคะ คือถ้าผู้ชายเขาอยากให้เรามาเดี๋ยวเขาหาข้อมูลหาอะไรเองนั่นแหละที่จะให้เรามาที่นี่ให้จงได้นะคะ ดังนั้นใจเย็นๆแล้วก็รอให้เขาไปหาก่อนเนาะส่วนในเรื่องของเอกสารในการทำวีซ่านะคะ ก็เพื่อนๆสามารถขอได้เองเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องจ้างใครนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเฮ้ยไม่เก่งทางเอกสารอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะติดต่อบริษัทที่เขารับทำเอกสารได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ถามกับคนที่ support เรานะว่าเขาโอเคแบบไหน เขาสามารถ support ในส่วนนี้ได้ไหมในการที่แบบว่าเราไปให้บริษัท ทำเอกสารให้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายที่สูงเกินกว่า ราคาของวีซ่านะคะ ก็คือมีค่าบริการมีนู่นมีนี่นะคะ ก็โดยคร่าวๆเลยนะคะ ที่แม่นุชพอที่จะแบบทราบมานะคะ มันก็อยู่ประมาณที่ 15,000 นะคะ ประมาณในการที่แบบทำ1เคสอะไรประมาณเนี้ย ดังนั้นเนี่ยค่าวีซ่าจริงๆแล้วมันไม่ถึงนะคะ ดังนั้น เพื่อนๆก็ลองคุยกันนะคะ เรื่องวีซ่าแม่นุชไม่เป็นห่วงนะคะสำหรับใครที่จะมาที่นี่ ถ้าผู้ชาย support จริงๆเนี่ยเขาเชิญเขาไอ้นี่มาได้ส่งเอกสารให้เราได้แน่นอนนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะพิจารณาให้ดีนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ เดินทางนะคะมา เจอแฟนที่นี่นะคะ ก็ดูให้ดีระดับหนึ่งก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคำตอบของแม่นุชที่จะแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ยังไม่เจอกันก็คือใจเย็นๆนะคะแล้วก็รอให้เขามาหาก่อนแล้วก็แล้วกันเนาะแล้วก็ในเรื่องของเอกสารอะไรตรงนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเป็น step by step ไปนะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนนะคะที่กำลังคบหาดูใจอยู่กับหนุ่มอิตาลีนะคะ จะเจอคนดีๆกับทุกคนนะคะ เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในโลกของออนไลน์ไม่มีใครรู้เลยนะคะ ว่าคนที่เราคุยอยู่นั้นเขาเป็นคนดีไหมเขามีแฟนอยู่ที่อิตาลีหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันก็มีหลายประเภทที่แบบว่าเฮ้ยเบื่อเบื่อเซ็งๆว่ะขอหาคนคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเยอะนะคะมันไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยทุกคนที่เราคุยด้วยอ่ะมันจะเป็นคนโสดอ่ะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะแบบเดินทางมาดูเราได้มาหาเราได้ที่เมืองไทยอ่ะกรณีหนึ่งคือ มีเมียอยู่แล้วนะคะไอเนี้ยอันเนี้ยคือตัวเป็นๆเลย สำคัญโคตรๆนะคะ ว่าทำไมเหตุผลที่มาไม่ได้เพราะคนเราอ่ะมันมีเหตุผลสารพัดในการลางานเข้าใจไหมเพื่อนๆมันไม่มีหรอกที่แบบว่าเฮ้ยเนี่ยแบบว่าฉันมาไม่ได้งานแบบว่าลาแบบว่า วันหยุดหมดแล้วนู่นนี่นั่นวันหยุดหมดแล้วจริงอยู่แต่มันสามารถหาดิ้นรนมาได้เชื่อแม่นุชนะคะเชื่อฉัน <laughs> นะคะมันต้องหาดิ้นรนมาได้นะคะ5 วัน 10 วันต้องหาได้นะคะการที่เดินทางไปเมืองไทย เพื่อที่จะดูตัวเพื่ออยากเจอเนี่ย ยังไง5 วัน 10 วันมันต้องมีอย่างน้อยแบบเฮ้ยมาเห็นกันตัวเป็นๆนิดนึงนะคะการที่เราเดินทางไปอาจจะ2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์ตรงนั้นมันอาจจะนานไปนิดนึงแต่ถ้าเกิดคนเรามันอยากจะเจอนะคะ5 วัน 10 วันมันต้องทำได้นะคะก็ฝากเอาไว้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังพูดคุยคบหาดูใจอยู่กับหนุ่มอิตาลีนะคะก็ขอให้เจอคนดีๆนะคะขอให้คลิกนะคะขอให้เป็นคนที่ใช่นะคะก็ทั้งนี้ทั้งนั้น อยู่ที่ตัวเพื่อนๆที่จะพิจารณาเลยนะคะ ว่าจะโอเคกับคนนั้นหรือเปล่านะคะ แม่นุชก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ส่วนใครที่มีคำถามอื่นใดนะคะ อยากที่จะปรึกษาหรือว่าสอบถามกันเข้ามานะคะ ก็เขียนกันมาได้ที่ใต้คลิปนะคะ หรือทักทายส่วนตัวกันเข้ามาได้นะคะ หรือใครที่มี plan จะมาเที่ยวประเทศอิตาลี มาเที่ยวเวนิสนะคะและอยากหาไกด์หาคนถ่ายภาพนะคะ ก็ติดต่อแม่นุชได้เช่นกันนะคะแม่นุชก็รับงานตลอดเลยนะคะ book ล่วงหน้านิดหนึ่งนะคะพอดีว่าแม่นุชมีลูกน้อยนะคะ2คนก็ไม่น้อยแล้วนะ7ขวบกับ4ขวบนะคะก็ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะกับการ manage งาน manage ลูกๆนะคะเป็นส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าใครที่มี plan จะมาแล้ว book ล่วงหน้าเนี่ยแม่นุชก็จะได้เตรียมตัวนะคะแล้วก็หาคนดูแลเด็กๆนะคะก็จะได้ประสานงาน <laughs> กับสามีนะคะให้ช่วยดูนะคะก็เราจะทำงานกันเป็นทีมเนาะแม่นุชเนี่ยทำงานเนาะก็ข้างหลังเนี่ยแบบว่าเยอะแยะเลยนะคะก็มีทั้งลูก2คนสามีหรือว่าแม่ย่านะคะมาคอยช่วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแม่ย่าแม่นุชก็ไม่ได้มาช่วยอะไรมากมายนักนะคะเพราะว่าเขาก็ยังทำงานอยู่นะคะก็ไม่ได้รบกวนเขาในส่วนนี้นะคะก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไปนะคะก็แม่นุชก็สบายดีนะคะช่วงนี้ก็งานเริ่มหมดแล้วนะเริ่มที่จะเข้าฤดูหนาวกันแล้วเนาะก็ นักท่องเที่ยวก็น้อยลงนะคะแต่ว่าใครที่อยากมาก็มาได้นะก็ทักทายแม่นุชกันเข้ามานะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ NT Life in Italy ให้แม่นุชด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะส่วนวันนี้ก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ